สบายดี สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทางฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศเนาะ มื้อนี้ก็สบายดียามเช้าๆพี่น้อง มื้อนี้ทางบ้านสาวคำนะอากาศหนาวได้พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มาเอาน้ำมันยางพี่น้องเอาไปอันทาพระเนาะพี่น้อง เพราะว่าอันสาวคำอันจูดแล้วและตอนวางตอนแรกวานนี้เนาะ กะเฮาก็มาเอาน้ำมันยางพี่น้องตอนนี้ก็เนาะ น้ำมันยางนะอันแบบเอาใช้กับอันไปหุงตังติดจักจั่นก็ได้พี่น้องแล้วก็เอามาทาพระนำเนาะพี่น้อง เพราะว่าพี่น้องของสาวคำเพิ่นอยากได้อันพระที่ว่าอันทาน้ำมันยางหั้นนะพี่น้อง ยางก็เฮาก็จูดไว้แต่เมื่อวานเนาะพี่น้องเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งว่าอันมันสิออกหลายบ่หรือจั่งใดหั้นนะพี่น้อง อันสาวคำก็ได้อันเจาะโกนมันเนาะเจาะกกยางหั้นนะว่าแล้วก็แล้วก็เฮาก็เอาไฟจูดจูดให้น้ำมันออก แล้วมื้อนี้เฮาก็ไปเอา เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งนำกันเลยเนาะพี่น้อง ว่าสิมีน้ำบ่หรือโกนยางก็อยู่แถวกอไผ่บ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ยมาเคยอยู่ฮอดแหละเมื่อวานนี้เราได้จูดไว้หั้นนะเราสิไปเบิ่งว่ามีน้ำบ่หรือจั่งใดจูดไว้แล้วก็อันเราก็ตั้งเอาน้ำได้พี่น้องเอ้ยวานนี้ตั้งเอาก็ได้หลายเติบแล้วมื้อนี้เราสิมาเอามาเอาตื้มอีกหั้นนะสิมีบ่หรือจั่งใดนี่เด้พี่น้องบ่อนสาวคำจูดเด้พี่น้องกกยางกะกกเยอะได้พี่น้องเอ้ยนะสูงมาเบิ่งบ่อนอันเราจูดเอาน้ำมันเนาะเด้พี่น้องมีอยู่ได้น้ำมันนะน่ะเอาน้ำอันนี้แหละไปกอยกับขี้ซี่หั้นนะพี่น้องเอาไปทาพระเด้หรือว่าเอาไปหุงตังก็ได้เด้พี่น้องเอ้ยหุงอันหุงเฮ็ดตังไปติดจิกจันหั้นนะพี่น้องเดี๋ยวเราสิมาตักเอาเลยเนาะน้องตัวที่ว่าอันสาวคำมาตักเอาเมื่อวานนี้เด้จูดแล้วเราก็ตักเอาเลยได้ส่ำนี้เนาะพี่น้องอันนี้นะได้ส่ำนี้เนาะเราสิเอาโบ่งนี่แหละตักเอาพี่น้องนี่เอาโบ่งตักเอาเลยเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเลยเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็ตอนสายๆสาวคำสิอันทาพระเลยหั้นนะพี่น้องแบบว่าบางเทื่อก็สิปนขี้สีลองเบิ่งเพราะว่าอันพระกะควัดเอาได้พี่น้องเอ้ยเอาไม้แก่นขามควัดเฮ็ดพระนะเอาไม้แก่นขามดำควัดให้เขาควัดให้ในบ้านสาวคำนี่แหละเพราะว่าพี่น้องสาวคำอยากได้เด้ก็เลยให้เขาควัดให้หาไม้แก่นขามมาแล้วก็ให้เขาควัดให้บัดนี้ก็อยากทาอันน้ำมันยางบัดนี้เนาะพี่น้อง เพราะว่าน้ำมันยางนี่มันสิหอมหั้นนะพี่น้อง เวลาเราอั่นไปทาพระหั้นนะ แล้วก็กับขี้ซี่ปนกัน ขี้ซี่ก็หอมได้พี่น้องเอ้ย อั่น เพราะว่าอั่นพี่น้องสาวคำเพิ่นอยากได้แบบนั้นหั้นนะ อยากได้มีกลิ่นขี้ซี่แหน่หั้นนะ เราก็เลยเอาอันนี้ทาเนาะ ถ้าว่าเราอั่นทาสีสแลกก็งามคือกันหั้นนะ แต่ว่าอยากได้แบบกลิ่นขี้ซี่ให้มันหอมแบบขี้ซี่หั้นนะ ก็เลยทาแบบนี้เนาะพี่น้อง เอานี่ก็ตอนสายๆก็ทาพระ ทาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง สาวคำทาพระตอนสายกะ บัดนี้สาวคำสิมาตักเอาเลยเนาะพี่น้อง เด้พี่น้อง ย้อยย้อยอากาศเย็นมันสิกามเนาะพี่น้อง น้ำมันยางน่ะสิกามแน่ ถ้ารอลุ้นนำกันเนาะพี่น้อง ถ้าว่าอั่นสาวคำเอาไปทาพระสิเป็นจั่งใดหั้นนะ ขี้ซี่ก็ตำได้พี่น้องเอ้ย ขี้ซี่ก็ตำมุ่นๆ ขี้ซี่ก็ทางเลิกก็เคยเอาอยู่บ่เนาะน้ำมันยาง ถ้าเพิ่นเคยเอาก็เม้นบอกสาวคำแหน่เด้อ ว่าเอาคือกันบ่หั้นนะ เอาคือกัน เอาน้ำมันย่างกันแล้วแล้วพี่น้อง นี่เด้ ได้ส่ำนี้ละเนาะ ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย คือสิพอละทาผ้าเฮากะ บัดนี้กะสิมื้อเฮือนละพี่น้อง บัดนี้เนาะ ตอนสายๆสิทากับแม่น้องที่เนาะพี่น้อง ทาผ้ากะ ตอนนี้กะสิสายๆแล้วเนาะพี่น้อง สาวคำก็กินข้าวกินน้ำแล้วแล้ว ตอนนี้ก็กำลังกะเกมสิอันทาผ้ากับแม่เฒ่าน้องที่เนาะพี่น้อง ตอนนี้ที่เฮาก็กำลังกะเกมอยู่เนาะ กำลังสิอันต้มน้ำมะย่างเนาะ เด้น้ำมะย่างกะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งพระเนาะว่ามีจักองค์ น้องพระเฮากะมีอันแปดองค์เนาะในคอน
พากันสร้างผ้า
พากันสร้างพระ
<coughs>
<laughs> มีแปดองค์เพราะว่าอันยังอีอันสององค์ได้อยู่ทางเนินนะ แต่ว่าเราเอาออกมาแต่แปดหั้นนะ ก็เลยสิมาพากันอันเอาน้ำมาย่างท่าหั้นนะพี่น้อง แล้วก็สิอันต้มลงเบิ่งก่อนเนาะในคอด แบบเฮ็ดสองอย่างเอาหั้นนะ ลองต้มแล้วก็
อืม
กับลองบ่ต้มนั่นนะ ว่าตัวเลอสิโอเคหั้นนะ
มีสาม
ตัวเลอสิแบบท่าคักท่าม้อนหั้นนะ
เอาแต่ว่า อืม
เมื่อตอนนั้นมันเยอะอันนั้นแด่เนาะ
เป็นขี้เนาะ
อืม เด็กแม่เฒ่านางทีกะ เพิ่นกะมาซอยมาเฮ็ดนำกันหั้นนะเนาะ
มาซอย
มาอันพากันมาท่านำกัน ให้เฮาสองคนนี่แหละพากันท่าเนาะ เดี๋ยวเฮาสิไปดังไฟก่อนเด้อในคอดเตรียมต้มหั้นนะ
ไปคือ
ก็มีพระพุทธรูปเนาะ แล้วก็นางกวาง
นี่พุทธรูป
พุทธรูปเนาะตัวนั้นในคอด
ตัวนี้นะ
พุทธรูปเนาะ แต่ว่าอัน
จ้างแกนมะขาม
แก่นมะขามดำเนาะ
ท่านไผ่จะได้กะ
อัน
จ้าง
อันนี้ก็แม่นเราเอาแก่นมะขามดำเฮ็ดเนาะพี่น้อง ก็
เอาน้ำมันโบทาง
เอาน้ำมัน แล้วก็คนที่ควัดก็อยู่บ้านเฮานี่ละพี่น้องเอ้ย เฮอเขาควัดเฮอหั้นนะ เพราะว่าพี่น้องอยากได้เพิ่นสั่งเอาก็เลย
เฮ็ดให้นี่จ้ะ
ควัดเฮ็ดให้เพิ่นเนาะ เด้
ใครสั่งกับอยู่ได้แล้วแม่นเฮ็ดให้ได้
งามได้พี่น้องเอ้ยหั้นนะ ลวดลายละเอียดงามแฮง แต่ละองค์แต่ละองค์เพิ่นควาดหั้นนะ คนในบ้านเสาคำนี่แหละเป็นคนควาดเนาะ อันแก่นมะขามดำพี่น้องเอ้ยหายากได้ แก่นมะขามดำเฟิ่นละได้หั้นนะ แต่ละกกแต่ละกกกะสิบสาวกกจังมีเสกกหนึ่งหายากเด้ ตัวนี้แม่นพระพุทธรูปพี่น้องเอ้ยนะพี่น้องอย่าได้ล่ะ เพิ่นเฮอควาดเฮอละ สั่งเฮอเขาควาดเฮอหั้นนะ ตอนนี้กำลังกะเกมสิอันท่าแหละพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็น้ำมันย่าง แล้วก็อันนี้ก็น้ำมันย่างคือกัน เพราะว่าพี่น้องสาวคำเพิ่นสั่งเฮออันควาดเฮอหั้นนะ สาวคำก็เลยบอกเฮอเขาควาดเฮอ เพิ่นจะได้หั้นนะแล้วก็เพื่อทาน้ำมันยางแล้วก็ทาขี้ซี่น้ำมันยางกับขี้ซี่นะปนกันเลยหั้นนะเดี๋ยวขี้ซี่เฮากันเนาะ กะเก็บมาแล้วขี้ซี่ เดี๋ยวขี้ซี่อันนี้เป็นแทง เป็นแทงเลยพี่น้อง แต่ว่าตัวนี้นะเสาข้ามตำเรียบร้อยแล้วขี้ซี่นะตำมุนมุนเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยตองเอาคักแน่ได้ ตำมุนแล้วพี่น้องตำ มุนแล้วเขาก็มาตองได้พี่น้องน่ะ มุนคักปานนะ ตอง แบบ หอมพี่น้องเอ้ยกลิ่นนะหอมหอมแท้ได้พี่น้อง ขี้ซี่นะ แล้วก็เอามาปนกับน้ำมันย่างเลยเนาะ เดี๋ยวหม้อเฮาสิต้มกับพี่น้องเฮาสิต้มใส่หม้ออันนี้ละ เฮ็ดหลายแบบพี่น้องเอ้ยเฮ็ดแบบอันเซอร์อันกาบโกยก็มีได้พี่น้องเอ้ย
กอยดิบ
โกยตัวดิบอันนั้นนะ
กอยขี้ซี่ดิบ
เซอร์
กับน้ำขย่างดิบ
เซอร์กาบโกยเนาะ
อืม
โกยลองเบิ่งเนาะในคอร์ด
อืม
ทดลองหั้นนะพี่น้อง
ทดลอง
แต่ว่าอัน
ผู้ช่างผู้จะได้น่ะแม่นจะได้ของธรรมชาติ
อืม
นี่ก็บ่เข้าใจเนาะ
<laughs>
เฮ็ดจะได้ธรรมชาติเฮ็ดตามธรรมชาตินี่นะ
อะ เฮ็ดธรรมชาติ เฮ็ดเสื้อธรรมชาติแต่ว่าอันถ้าว่าบ่ได้แบบนั้นหั้นนะเฮาสิต้มเอาหั้นนะ ถ้าว่าอัน นี่ในคอดเอาตัวนี้มันก้ามตัวนั้นนะนี่นะเอาตัวนี้เฮาปาด
อืมจ้ะ
ปะกระป๋องเลยนะ เถาะลองลองเบิ่ง คำมันใช้ได้แล้วก็เอาเลยตัวนี้ก็แบบว่า
อืม
เฮาทดลองก่อนตัวนี้นะพี่น้องเอ้ยนะ กอยสกับโกยแบบนี้ได้ อันนี้นะขี้ซี่หมุนๆนี่นะ คันมันบ่ได้แบบนี้เฮาก็สิต้มน้ำมันย่างแล้วก็ อันกอยกับขี้ซี่เนาะ ลองมันก่อน เทาะหลายก็บ่ได้บ่ได้คอด คอยยอดเสือบ่
อืมขลุ่นดู
อืมขลุ่นมันก่อน
มันเหนียว
อืม
มันเฮากัน
เออขลุ่นให้มันเข้ากันคักๆเนาะแล้วสก็โบ่ง
เหนียวเหนียว
นี่น่ะโบ่งน้ำมันย่างเฮาเอามาแต่เช้านี่ เบิ่งๆมันอย่าดำเอาออกก่อน อืม ก่อยแบบนี้ได้เนาะ
มันพูดบอก
แม่น้ำมันย่างน้อยผุดออกมาในคอด จวกลงสิ เส้นเนาะยังมีร่องในคอด <laughs>
ก็บ่
น้อยแต่แทะ
ลงบ่
มาเฮาสิเอาเซอร์
ยังปีบ่
เออ จะเจอน้อยโพด นี่ พอเนาะ ขลุ่นก่อน
ดู
อืมเอาบงขลุ่นก่อน
ได้
เออสีนี่นนไอโคดคันตัวดิบแล้วเนาะ
อืม
บัดตาแดดนี่มันก็แห้งแล้วเนาะนี่
แห้งเหนียวเฮากัน
เออคักอยู่ได้ในโคดแบบนี้เนาะ หาเฮายังสิทดลองได้ตัวต้มกะ
ทดลอง
เยอะเยอะฮู้หลายอย่างนะเยอะแบบ เบิ่งหลายแบบหลายอย่างอ่ะ
อืม
น่ะ
อืม
กำลังกะเกียม
<laughs>
<laughs> สีทาเออสีคือน้ำตาลนี่เนาะอันน่ะ
เอานี่แหละเฮาทาคู่กะ
นี่อยู่ มันบ่ย้อยบ่ในคอด
อ้าวมันแห้งเลยแกบ่โย้ยเลย
บ่เลยล่ะ มีย้อยว่ะ
คู่แล้วน่ะเริ่มมอง
ตอนนี้แท้เฮาก็กำลังเริ่มทาผ้าพี่น้องเอาขี้ซี่แล้วก็น้ำมันยางกอยใส่กันหะกอยแบบบ่ได้ต้มตัวนี้เนาะพี่น้องลองเบิ่งหั้นนะ
คือบ่เอบายคือผู้ชายบายผ้า
เพิ่นว่าบ่ได้ต้มก็ได้ผู้เฒ่าเพิ่นเนาะว่ะถามเพิ่นหั้นนะแล้วก็ต้มก็ได้หั้นนะเฮาก็เลยทาแบบนี้เบิ่ง
พ่อยน้อยๆนะ
ก็คืองามอยู่หั้นนะ
น้อยจุกผ้า
เรียบดีหั้นนะเฮาก็เลย
เด้พ่อย
ทาแบบนี้เนาะทาพระพุทธรูปพระนางกวักเนาะพี่น้องเดี๋ยวเขาเฮ็ดทาเออเอาน้ำมันยางเสื้อก่อนได้เนาะในคอน
จักเลย
เอา <laughs> แล้วจะเอาขี้ซี่รูปเสื้อน้ำลังบ่นะเด้ตัวขี้ซี่ตัวเฮาโกยแล้วกันเนาะ
เออสิ อืม
มีอยู่เอาองค์นี้ละทาเบิ่งเอาน้ำมันยางเสื้อก่อนบ่ในคอน
น้ำมันยัง
จังรูปตัวนี้เนาะ
อ้าวพี่บ่ใช่คือก่อนเหรอ
น้ำมันยางก็มีตัวนี้ก็แล้วนี่ก็ไปสูดลงได้แถวก็
หอมน้ำมันย่างก็หอม
หอมได้เนาะน้ำมันย่างนะเนาะ
มาติดจิ คือกินจิกจานเลยเนาะเอ้
อืม จิกขึ้นจิกจันฮะนะ
หอมอาบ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 
ฮอดยามจิกจันนี่ก็ไปติดแหละ
ท้อน้ำมันย่างดีปะคำเชื่อที่ชีเผื่อว่ากระตูกระตี
เสื้อน้ำไม่พอเอาขี้ซี่กะเขารูปน้ำมันย่างโทแล้วเขาก็เอาขี้ซี่ตัวเขาโกยก็เสื้อน้ำอีกเพื่อมันหอมเขากันฮะนะยามันกระตูกำลังเริ่มท่าพี่น้องตอนนี้กะ
เฮ็ดเฮ็ดมันบ่โท นะพอดามพอดีบ่ เอามันคักเอ้ย
คือมันเก่งๆคักๆบ่อืมเดี๋ยวพี่น้องน่ะอันนี้ผัดนั่งกวักเนาะอันนี้ไม่โคตรดอกเออคักอยู่ของไม่โคตรคัก
มันยังไม่ได้โทรคอดเอ้ย
เออแล้วเราจะเอาอันนี้ลำ
อืม
ถ้าแบบนั้นก็ได้ในคอร์ดแล้วเราจะเอาอันนี้ลำก็ได้เดี๋ยวพี่น้องเริ่มมามาหอมแต่ให้ได้พี่น้องเอ้ยเอา
หอม
น้ำมันย่างเนาะกับขี้ซี่เนาะในขวด
ไม้ แล้วคือชี
ปนกันแล้วมันหอม
ธรรมชาติถ้าธรรมชาติก็มีชี
บ่ได้เอาสีเสื้อ
เพราะมันเออเพราะมันเห่าไปตามลืบมันน่ะ อย่าควักแห้งเลยเด้คนเอ้ย
นั่นแหละพอดีแล้ว
น้ำที่มันย่างนี่ก็มันหอมอยู่แล้ว หอมก็ขี้ขี้
หอมกว่าขี้สี่บ่ซะแม่
เยอะเนาะ
เฮาโลดดังไฟโลดบิต้มเลย <laughs> ดังพอผู้เจ้าฮ้อนแต่ซื่อบ่ในคอน พอดีนั่งเคอต่อไฟเลย ให้เฮาก็
ต้มก็ได้ เป็นน้ำ
แต่มัน
นะ
เลย
อืม
ยังบ่โทรเด้ก็
เฮ้ยเบิ่งเฮาสิเฮ็ด
มันก็แวกกะวักมันนะ
นะลำเลย
เฮาสิลำ
นี่นะเพลงมันนี่
ก้อย อะ
โยยังนะ
นะ
เฮาสิลำดอกอืม
เอาเอา
เอานี่ก่อน มันท่าแล้วมัน เฮามือลูบแล้วมันบ่อยากเฮาปานใดบ่แค้น
อืม
เฮาบ่มีฟอยล์ ตัวนี้แม่นขี้ซี่พี่น้อง ขี้ซี่ก้อยกับน้ำขี้มะย่างเอามาทาใส่อีก
เป็นผู้ปื้อ คือมันห้าวแด
อืม
ก่อน คือมันซึมบัดฐานมันจังนั้นเนาะโห
อืม มันไปมันม้อนเนาะเฮาทาเฮาเซอนั่นแหละ
อืม อืมคือมันมอน ถือกระเป๋าเงินและนางกวัก
อืม
นางนี่ กวักมาหลายๆ
กวักเงินกับคำบ่
อืม กระเป๋าถือกระเป๋าอยู่ นางนี่ น้ำขะย่างบ่ทออีกคือว่า
ทอดอีบ่ในคอด
อืม
แป๊บนึงเด้อ เดี๋ยวเด้อทอดอันตัวพี่บ่ในคอด อ่านเอาตัวนี้เนาะ
อืม
ถ้ามึงอย่าให้มึงเป็นมันเป็นน้ำเดี๋ยวมึงตากแดด
ตากแดดให้มันเปื่อย
ตากแดดสิบ่ตัวนี้อ่ะอืม
อืม
อย่างนั้นละ
ตากตอนเช้านี่
อืมอ่ะ ไปปะทางนี้คอด
มันจึงติด สบาย กากมัน
สร้างจำเป็น <laughs> ในคอด สร้างท่าจำเป็นบ่นี่
อืม ทางธรรมชาติ
อืม ท่าน้ำมันยา
พื้นธรรมชาติแม่นมือโลด ด้วยมือ
อ๋อตัวขี้ซี่แล้วเนาะ ตัวนี้นะ
ใช่
ตัวนี้แหละ
เออโพกที่ชีดอกเอ้ย
แล้วแล้ววันนี้องค์นี้แล้วเรียบร้อย
เก่งเลย
อันนั้นได้กอยขี้ซี่อีกก่อนได้
เอามาค่ะ
ตัวนี้ยังสีได้ เซตอีกตัวนี้ยังเขียวฟอยถูอีก
อืม
กอยขี้ซี่อีกก่อน อันนี้ขี้ซี่พี่น้อง ขี้ซี่เอาลงไปเลย
เอามาค่ะ
อืม
อืม เปิดแล้วบอก น้ำขะย่าง
โอ้ย่างได้ในคอด
มีออกบ่เงงฮะ
ก็บ่ออกแล้ว
เงงบ่ออกจากปีบ่
เออขณะทางไฟเอาปะ
อ้าว
ทางคือแก้วเปื่อย
ชอบมันฮอดเป้ยนะ
ควักเอาเท่านั้นแหละสิปาดเอาควักเอาพอเนาะขี้ซี่ซ้ำ
โอ้ยพ่อพ่อ
อืม
อืมหอมเลยขี้ซี่เดี๋ยวพี่น้องขี้ซี่อันนี้ เอาสีปาดเอาน้ำมันย่างก่อนมันมันมันบก มันกาม
อืม
พอดีเป็นสีน้ำตาลเลยเนาะในคอด
อืม
อันน่ะ
ช้างเขาจะได้เหมาะเชื่อบอก
บ่แล้วมันไปยากเนาะ
อืม โอ้ยเนาะ เอามันก่อน
จนบ่เห็นฮอดตัวหนังสือ
อ๋อก็เช็ดเด้
เอาน้ำมันยางกับขี้ซีทาพระก็แล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องตอนนี้เนาะ มีแต่เราก็เก็บเม้นเลย ตอนนี้ก็แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย มันก็สีเยอะดำๆแด่เนาะพี่น้อง
ถุงยาง เอาถุงยาง
ถ้าว่าเราทาแล้วก็เด้ สิเป็นแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย
เอามา
เก็บมาไว้แบบนี้ พอดีบ่แม่ หรือว่าเหลือซ้ำอีกบ่
ไปก่อนพอดี
อืม ได้บ่ องค์นั้นเด้ซะ ตูดตัวนี้มาพี่บ่ เสื้ออยู่หลังบ่
ไป
อืม แล้วเรียบร้อยพี่น้องบัดนี้ เก็บเมนก่อนบัดนี้ ตอนนี้สาวค่ำก็ได้ทาอันสีผ้าแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องทาขี้ซี่แล้วก็นำมาย่างเสื้อผ้าแล้วเรียบร้อยเนาะทากับแม่เฒ่าน้องที่แล้วก็แม่เฒ่าสาวค่ำพี่น้อง แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยวันนี้เนาะ สำหรับพระก็แม่นพี่น้องของสาวค่ำจะได้เนาะสาวค่ำก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นหั้นนะแบบ เพิ่นจะได้ก็เลยเฮืออันคนละบ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ย อันควาดเฮือหั้นนะ เอาไม้แก่นคำดำไม้แก่นคำดำกะ เป็นไม้ที่ว่าหายากพี่น้อง หายากแด่เนาะ เวลาอันได้แก่นคำดำกะ เป็นไม้ที่หายากหั้นนะว่าแล้วกะเราก็เลยเอามาควาดพระเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นทาสีหยังแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องสาวคำกะ สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ละ ต่อไปก็ฝากกดไลค์กดติดตามสาวคำแหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวคำเฮ็ดคลิปในต่อต่อไปเนาะพี่น้อง แล้วก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้สาวคำแหน่เด้อ พอสาวคำมีรายได้ในการเฮ็ดคลิป สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย